ทำตามสี่เงื่อนไขนี้ คลังเผย ล็อตที่สอง เงิน ห้าพัน บาทเข้าบัญชีแน่นอน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวถึงกรณีการจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ว่ากระบวนการคัดกรองยังไม่เสร็จสิ้น ซึ่งก็ได้เริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เงิน เนื่องจากแต่ละคนต้องใช้เวลาคัดกรองที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ย้ำว่าหลักเกณฑ์ในการคัดกรองต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ส่วนผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี สอง ไม่ได้ประกอบอาชีพ เช่น แม่บ้าน ถือว่าไม่ได้ประกอบอาชีพและไม่ได้รับผลกระทบ สาม ข้าราชการบำนาญ สี่ ผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ห้า เกษตรกร เนื่องจากมีมาตรการเฉพาะที่รองรับอยู่แล้ว หก นักเรียนนักศึกษา โดยกลุ่มคนเหล่านี้หากมีการลงทะเบียนไปแล้ว ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าไม่ผ่านหลักเกณฑ์ด้วยเหตุผลอะไร ส่วนกลุ่มเป้าหมายจำนวน แปด ล้านคน ต้องมีการคัดกรองเพื่อค้นหาตัวให้เจอ และจะได้รับเงินก็คือ หนึ่ง ต้องอยู่ในกลุ่มเป้าหมายจริงๆ และได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆ สอง ประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้จริง สาม ผู้ประกอบการต้องเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้ เช่น แผงขายของในตลาดถือว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก แต่ถ้าหากเป็นเจ้าของตลาดก็จะไม่เข้าเกณฑ์ และไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน สี่ อาชีพอิสระบางอาชีพไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง จะไม่ได้รับเงิน เช่น ค้าขายออนไลน์ ผู้ใช้แรงงาน หรือว่าผู้ใช้แรงงานก่อสร้าง โปรแกรมเมอร์ เนื่องจากรัฐไม่ได้สั่งปิดกิจการ และยังสามารถประกอบอาชีพได้ ส่วนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งประเทศไทยมีเกษตรกรอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน ขณะนี้ทางรัฐบาลกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการกำหนดแนวทางในการช่วยเหลืออยู่ ขอให้เกษตรกรรออีกอึดใจเดียว หลังจากนี้รัฐบาลจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างแน่นอน ซึ่งมาตรการที่จะออกมานี้เป็นมาตรการที่เหมาะสมกับเกษตรกรโดยเฉพาะ ส่วนประชาชนที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แต่เป็นผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนจริง อย่างกรณีที่มีการโพสต์ในโซเชียล ซึ่งกระทรวงการคลังได้มีการรับรายงานแล้ว จะแบ่งออกเป็นสองกรณีก็คือ หากไม่ได้รับเงิน แต่มีการโพสต์เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด ก็จะมีการเรียกเงินคืนภายใน เก้าสิบ วัน ก็จะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย และเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนถ้าได้รับเงิน ห้าพัน บาทจริง แต่ไม่ได้รับความเดือดร้อนตามข้อมูลที่กรอกในระบบนั้น ก็จะมีการเรียกเงินคืน และหยุดเยียวยาทันที เพื่อนำเงินดังกล่าวไปให้สำหรับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเท่านั้น อย่างไรก็ตามยืนยันว่าระบบ เอ ไอ ที่ใช้ในการตรวจสอบ และประมวลผลค่อนข้างแม่นยำ ซึ่งในกรณีเหล่านี้จะมีการตรวจคัดกรอง ทั้งก่อนลงทะเบียนและหลังจากได้รับเงินเยียวยาแล้ว โฆษกกระทรวงการคลังยังได้ชี้แจงว่า กรณีการจ่ายเงินเยียวยาในระยะยาว หก เดือนว่า ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านและเข้าหลักเกณฑ์ก็จะได้รับเงินเยียวยาในระยะ สาม เดือนอย่างแน่นอน แต่กรอบ หก เดือนนั้นเป็นการบอกว่ารัฐบาลมีเงินที่เพียงพอในการช่วยเหลือประชาชนได้อีก หก เดือน ส่วนจะมีการจ่ายเงินเยียวยาต่อหรือไม่นั้นต้องพิจารณาอีกครั้ง หากสถานการณ์ดีขึ้นและต้องพิจารณาว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณอย่างไร นำไปช่วยเหลือในส่วนใดบ้าง โดยย้ำว่ารัฐบาลจะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างครบถ้วน ทั้งนี้ก็พบว่ามีประชาชนที่เข้าข่ายเดือดร้อนจำนวน สองแสน คน ใส่เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง จึงฝากไปถึงประชาชนกลุ่มนี้ว่าจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปแจ้ง จึงขอให้รีบแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องทันที เพื่อรัฐจะได้โอนเงินเยียวยาไปให้ได้ถูกต้อง พร้อมย้ำว่าขณะนี้เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันยังไม่ปิดระบบรับลงทะเบียน หากใครมั่นใจว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้ โดยไม่ได้จำกัดจำนวนคน ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วและทราบว่าตนเองเป็นผู้ไม่เข้าเกณฑ์ สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หรือหากไม่แน่ใจขอรอให้ระบบเป็นผู้ตรวจสอบ ซึ่งจะทยอยตรวจสอบตามลำดับ เนื่องจากความยากง่ายของข้อมูลแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน นายลวรณกล่าวนะคะ